ครอบครัวผมไม่ได้มีตังค์คุณพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นคนรวยดร.สุวรรณเนี่ยทำงานจ็อบแรกเนี่ยเงินเดือน 1,300 ต่อเดือนดิ
ต่อเดือน
ต่อเดือนเงินเดือน 1,300 เมื่อประมาณ50 ปีที่แล้วพ่อใช้300อีก 1,000 เนี่ยเก็บแล้วต่อมาเขาทำงานได้ดีเงินเดือนเขาเพิ่มเป็น 3,300 สิ่งแรกที่เขาทำวันที่เขารู้ว่าเขาได้เงินเดือนเพิ่มรู้ไหมเขาฉลองไงเขากินโอเลี้ยงแก้วหนึ่งเพราะเขาบอกเขาอยากกินโอเลี้ยงแต่โอเลี้ยงแพงไม่กล้าซื้อต้องกลับไปกินโอเลี้ยงที่บ้านเขาอยากกินโอเลี้ยงไอ้รถเข็นร้านเนี้ยสมัยนั้นผมจำไม่ได้เท่าไหร่เขากินโอเลี้ยงแก้วหนึ่งเขาถือว่าอันนี้คือรางวัลของเขาแล้วเขาก็ใช้300เก็บ 3,000 เหมือนเดิม
เหมือนเดิม คือแม้ว่าเงินเดือนจะเพิ่มขึ้น3เท่า
ไม่ใช้
แต่ใช้เท่าเดิม
ใช้เท่าเดิมแล้วก็ช่วยอาม่าใช้หนี้ชีวิตลำบากผมอ่ะเป็นคนชอบรองเท้า
ครับ
เมื่อประมาณหลายปีก่อนตอนพ่อยังอยู่เนี่ยผมไปซื้อไอ้รองเท้าบัลลี่มาคู่หนึ่ง
อืม
30,000 ลด 80% แม่งเหลือประมาณ 6,000 กว่าบาทเอามาโชว์เขาป๋าดูนี่รองเท้า
ครับ อืม อ่า
30,000 เหลือ 6,000 เขาบอกว่าถ้ามึงไม่ซื้อมันลด 100% ถ้ามึงไม่จ่ายอ่ะมันลด
เออ
100%
เออ
อันนี้คือสิ่งที่เขาสอนผม
จริง